สุดเนาะ ประทับใจที่สุดก็คือคนไทยใจดีคือเว้านี่เนาะ คนไทยใจดีมี ไอ้เมตตา มีเมตตา มีอีตนสงสารนั่นนะเนาะ คนไทยเพิ่นจั่งจั่งซั้นเด้เนาะ เพิ่นแบบว่ามี ไอ้เมตตาอีตนสงสารจั่งซี้นะ แบบว่ามีหยังก็อยากอยากให้เราว่าซั้นซะเนาะ คันเพิ่นเห็นเรา ไอ้ตกทุกข์ได้ยากว่าซั้นซะ เพิ่นมีความเมตตาสงสารนี่แหละ สิ่งที่ บ่าวสุดาประทับใจที่สุดก็คือ คนไทยเนาะ คนไทยใจดี พออยากว่า เบิดซุคนพู้นแหละเนาะ พออยากว่าเบิดซุคน คน สบายดีพี่น้องๆเบิดซุผู้ซุคนเนาะ นี่ก็มาพ้อกันยามไอ้ ไอ้หลังเลิกงานเนาะพี่น้อง หลังเลิกงาน เลิกงานไอ้สองทุ่มครึ่งเนาะ เพราะว่าไอ้ เฮ็ดโอเนาะพี่น้อง เฮ็ดโอไอ้หาก็เลิกงานนี่เนาะพี่น้อง เลิกงานก็มา ห้องอาบน้ำอาบในเนาะ เพื่อสิได้เอา ก็มื้อนี้ก็ มีเรื่องสิมาเล่าให้พี่ๆน้องๆให้เบิดซุผู้ซุคนได้เนาะ ได้ ได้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 ฟังเนาะ ให้สิ่งใดไอ้ ผิดพลาดก็ขอโทษขออภัยนำพี่ๆน้องๆ ให้เบิดซุผู้ซุคนแหน่เนาะพี่น้อง ไอ้ ก็สิมา เว้าเรื่องไอ้ เป็นหยังคนลาว จั่งมา ทำงานอยู่ประเทศไทยเนาะ จั่งมาทำมามาไอ้มาทำงานอยู่ประเทศไทยเนาะ อันหลักๆก็คือ ญ้อนความทุกข์ความยากนี่แหละเนาะพี่น้อง ญ้อนความทุกข์ความยากก็เลยจากบ้านจากเมืองมาเนาะ ก็เลยจากบ้านจากเมืองมาหาทำงาน อยู่ในกรุงเทพกรุงไทยเนาะ ก็ บ่าวสุดาคนหนึ่งนี่แหละเนาะพี่น้อง ไอ้ ไอ้จากบ้านจากเมืองมาเนาะ ก็ญ้อนความทุกข์ความยากนี่แหละเนาะพี่น้อง เพราะว่า ไอ้เพื่อสิได้หาเงินหาคำจุนเจือทั้งทั้งบ้านนี่แหละเนาะพี่น้อง ก็หลักๆก็คือนี่แหละเนาะพี่น้อง ไอ้ ญ้อนความทุกข์ความยากนี่แหละเนาะ ไอ้ ปัญหาที่สองก็ ไอ้ อยากแบบว่าจั่งใด ไอ้ มาหาเงินแบบว่า อยาก หาอยากแบบว่าได้เงินก็อยากแบบว่า ไอ้ไปซื้อแนวอยากได้หั้นนะ แบบว่าเออ ไอ้เอออยากได้อันนี้เนาะอิหยังประมาณนี้นะ ก็มาหาทางพี้นะ มามาหาอยู่ไทยอิหยังประมาณนี้เนาะ บางคนเนาะบางคน ก็มาหาอยู่ไทยจั่งซี้ คือคือว่าอยากได้ รถจั่งซี้เนาะ อยากได้รถจักรไอ้หรือว่ามอไซค์นี่เนาะ อ่าอยากได้รถจักรจั่งซี้ก็มาหาอยู่ประเทศไทยจั่งซี้เนาะ เพราะว่า มาหาเงินอยู่พี้ว่าง่ายง่ายซะเนาะ มาหาเงินอยู่พี้ พอได้ เงินพอรถพอรางอิหยังประมาณนี้นะ บางคนก็เมืออิหยังประมาณนี้เนาะ เพราะว่าอยู่บ้านมันก็ มันก็อยู่บ้านนอกว่าซั่นซะเนาะ ให้คือบ่าวสุดานี่อยู่บ้านนอกก็มันบ่ได้อยู่ตัวในเมืองเนาะ มันก็เวียกเฮ็ดงานทำว่าซั่นซะ งานมันก็บ่มีเฮ็ดว่าซั่นซะ ก็เลยมาจากบ้านจากเมืองมาเฮ็ดอยู่ประเทศไทยว่าซั่นซะ อีกอย่างหนึ่งเนาะ อีกอย่างหนึ่งที่บ่าวสุดาประประทับใจที่สุดเนาะก็คือ หนึ่ง คนไทย คนไทยใจดีเนาะ ใจดี แบบว่ามีหยังก็ก็ให้ว่าซั่นซะ แบบว่าใจดีที่เมืองว่าซั่นซะเนาะ ก็อยู่พี้ก็อยู่ไทยว่าซั่นซะ อยู่ไทยมันก็สะดวกสบายในการซื้อหั้นซื้อนี่ว่าซั่นซะ ซื้อสิ่งซื้อของมันสะดวกสบายว่าซั่นซะ สะดวกสบายซื้อสิ่งซื้อของ มันเว้าง่ายง่ายก็คือยามเดิกดื่นจั่งซี้เนาะ <laughs> อยาก อยากหั้นอยากนี่ว่าซั่นซะ เราก็สามารถเข้าเซเว่นได้แม่นบ่ล่ะ อ่า สามารถไปเซเว่นไปซื้อหั้นซื้อนี่กินแนวเราอยากหั้นแหละเนาะ อ่า ปัจจุบันบ่าวสุดาจั่งซี้ เพราะว่ามันเป็นบ้านนอกว่าซั่นซะเนาะ ก็สิอยู่ในเมืองเพิ่นเพิ่นก็สิมีคือกันนั่นแหละก็บ่รู้เนาะ ก็สิมีคือกันนั่นแหละอยู่ในเมือง ไอ้บ้านบ่าวสุดามันเป็นบ้านนอกเบิด ช่วงสองทุ่มมาปึ๊บนี่ สองทุ่มเงียบกริบเลย <laughs> เงียบกริบเลยเนาะ เพราะว่ามันมาแต่ค่ำมาว่าซั่นซะเนาะ อยู่บ้านนอกมาแต่ค่ำมานี่ มาแต่ค่ำมาปึ๊บนี่ ไอ้เงียบกริบเลยนะ <laughs> เห็นบ่บ่ไอ้บ่มีเสียงเด็กน้อยร้องเด็กน้อยหยอกกันเลยนะ ไอ้บัดแต่ค่ำมานี่เนาะ เพราะว่ามันเป็นบ้านนอก มันบ้านนอกบ้าน บ้านไอ้ติดภูเนาะ บ้านบ่าวสุดาบ้านติดภูใกล้ๆกับภูนั่นแหละ ใกล้ๆกับภู ไอ้เทิงเทิงภูนั่นก็สิมีสวนเผือกสวนมันเพิ่นเนาะ สวนเผือกสวนมันไอ้ในบ้านบ่าวสุดาได้เฮ็ดเนาะ ก็นี่แหละพี่น้อง <laughs> ให้หลักๆเนาะ หลักๆที่ ที่คนลาวมาเฮ็ดงานอยู่ไทยก็คือความทุกข์ความยากนี่แหละเนาะพี่น้อง ญ้อนความทุกข์ความยากนี่แหละ จั่งได้จากบ้านจากเมืองมา จั่งจากจากพ่อจากแม่มา ญ้อนความทุกข์ความยากนี่แหละเนาะพี่น้อง ก็ญ้อนความทุกข์ความยากนี่แหละ ญ้อน ญ้อนอยากได้นี่แหละเนาะ บางคนก็ไอ้มาบางอยากได้หั้นอยากนี่ว่าซั่นซะ บางคนมาเนาะ บางคนมาอยากได้หั้นอยากนี่ อยากได้รถจั่งซี้นะ อยากได้รถอยากได้บ้านบ่อิหยังประมาณนี้เนาะ บางคนมาก็ได้ ญ้อนความหวัง หวังอยากได้รถอยากได้รางอยากได้หั้นอยากได้นี่ว่าซั่นซะ อ่า เพราะว่ามัน อยู่นี่มันก็อยู่นี่มันก็ไอ้เวียกเฮ็ดงานทำก็ได้ว่าซั่นซะก็อยู่บ้านมันก็มีอยู่หากแต่ว่ามันก็บ่หลายว่าซั่นซะเนาะมันก็เวียกเฮ็ดงานทำมันก็บ่หลายว่าซั่นซะมันก็ค่าแรงมันก็มันก็ถูกว่าซั่นซะเนาะ <laughs> ค่าแรงมันก็ถูกมันก็บ่มีไผอยากเฮ็ดบัดนี้เนาะเฮ็ดมันก็บ่บ่พอสิได้หยังว่าซั่นซะก็ได้อยู่ส่ำว่าพอพอกินไปวันๆว่าซั่นซะเนาะพอได้อยู่แต่ว่าให้สิกะว่าเอาหั้นเอานี่สิกะว่าอยากได้รถอยากได้บ้านบ่ได้เด้เนาะบ่ได้เพราะว่ามันค่าแรงมันก็ถูกเนาะถ้าอยู่แถวนั้นหาค่าแรงมันก็ถูกมันก็อยู่ประเทศไทยก็ค่าแรงก็ไอ้สิแพงแหน่เนาะไอ้ค่าแรงก็สิแพงกว่าอยู่อยู่อยู่บ้านเนาะก็อันนี้เป็นไอ้ความคิดส่วนตัวของบ่าวสุดาเนาะให้ที่บ่าวสุดาประทับใจที่สุดเนาะประทับใจที่สุดก็คือคนไทยใจดีคือว่าเอาเนี่ยเนาะคนไทยใจดีมีให้เมตตามีเมตตามีอิตนสงสารนั่นนะเนาะคนไทยเพิ่นจั่งจั่งซั้นเลยเนาะเพิ่นแบบว่ามีให้เมตตาอิตนสงสารจั่งซี้นะแบบว่ามีหยังก็อยากอยากให้เราว่าซั่นซะเนาะคันเพิ่นเห็นเราให้ตกทุกข์ได้ยากว่าซั่นซะเพิ่นมีความเมตตาสงสารนี่แหละสิ่งที่บ่าวสุดาประทับใจที่สุดก็คือคนไทยเนาะคนไทยใจดีพออยากว่าเบิดซุคนพู้นแหละเนาะพออยากว่าเบิดซุคนคนที่ใจบ่ดีว่าซั่นซะเนาะต้องเว้ากันตรงๆเนาะคนที่ว่าที่ใจบ่ดีก็มีหากแต่ว่าก็สิมีไอ้มีส่วนน้อยเนาะมีส่วนน้อยหากแต่ว่าคนหากส่วนหลายก็อยากอยากใจดีเบิดทุกคนพู้นแหละเนาะก็คลิปนี้ก็บ่บ่บ่มีหยังหลายเนาะพี่น้องก็มาเล่ามาเล่าเรื่องเล็กๆน้อยๆให้พี่ๆน้องๆไอ้ได้ฟังเนาะพี่น้องก็เรื่องที่ว่าไอ้เป็นเป็นหยังคนลาวอยากว่ามาไอ้ประประเทศไทยเนี่ยเนาะพี่น้องก็คือเว้าหั้นแหละบางคนก็หวังอยากได้เรือนได้ชานบางคนก็หวังอยากได้รถได้ลาก็มาหาอยู่พี้เนาะก็ญ้อนความทุกข์ความยากนี่เนาะพี่น้องก็โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องฝากไอ้พี่น้องไอ้ติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้แน่เนาะไอ้เพื่อจะได้เฮ็ดคลิปต่อไปให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนะพี่น้องกับพ้อกันคลิปหน้าเด้อ